สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง bushing ที่แตกต่างของ Surfeeling กันครับ คราวนี้เราจะงงสินะว่าทำไมมันจะต้องมี bushing หลากหลายสีขนาดนี้ เพราะว่าความแข็งความอ่อนของมันเนี่ยแตกต่างกันนะครับ เหมือนล้อเลย ล้อมันก็มีความแข็ง 80 85 90 A นี่คือความแข็งของมันนะ เลขยิ่งมากก็จะยิ่งแข็ง เช่นเลข 90A ก็จะแข็งกว่าเลข 70A นะครับ คราวนี้เราจะแบ่ง bushing เป็นหลาย ๆ A อย่างนั้นแหละครับ คราวนี้เราจะต้องมาเลือกว่า เราจะใช้ bushing ไหนให้เหมาะสมกับ truck และความต้องการของเรา ถ้าเราต้องการให้ truck มันเลี้ยวไว เลี้ยวเร็ว น้ำหนักเราเบาด้วย เราควรจะใช้ bushing ที่อ่อนลงมาครับ คราวนี้เรามาดูกันว่า bushing ไหนอ่อนที่สุด เราเริ่มต้นจากฝั่งขวาสุดครับ นี่คือ bushing สีฟ้าฮะ bushing เนี่ยเขามีความอ่อนระดับ 60A โหมันนิ่มมากเลยครับเนี่ยผมจับเนี่ย มันนิ่มจริงจังมากเลย 60A นี่เรียกว่า นิ่มแบบยวบกันไปเลยดีกว่า โดยเฉพาะคนที่ชอบไวๆ หน้าไวๆ ต้องใส่ bushing 60A เลยครับ อันนี้ถัดมานะฮะ จะเป็น bushing 70A ก็คือ bushing สีม่วง ซึ่งเป็น bushing เริ่มต้นอยู่แล้วของทุกบอร์ดของ Surfeeling เลยถ้างั้นคุณซื้อ Surfeeling ไปยังไงคุณต้องมี bushing สีม่วงแล้ว แต่คุณสามารถซื้อกันเหนียวในขณะที่ว่ามันแตกเราก็ต้องเปลี่ยนฮะ นะครับ ลองซื้อไว้ดูนะครับ bushing สีม่วง ถัดมานะครับ เป็น bushing ที่แข็งที่สุดของ bushing หน้า truck หน้า truck หลังเราไม่สามารถใช้ bushing สลับกันได้นะครับ bushing ที่ทำมาสำหรับ truck หน้าต้องใช้สำหรับ truck หน้าเท่านั้น ไม่สามารถไปใส่ truck หลังได้ ไม่งั้นมันจะเล่นแบบไปเล่นไม่ได้เลยดีกว่า เล่นกันได้แบบยวบเกินไป เลี้ยวเกินเบอร์ เลี้ยวหลุด อันตรายครับ นี่คือ bushing สีแดงนะครับ bushing สีแดงเนี่ยมีค่าเท่ากับ 75A ความแข็งนะฮะ ความแข็งเท่ากับ 75A คนที่ชอบแข็งๆ มันก็จะเลี้ยวยากนิดนึง เลี้ยวแข็งนิดนึง หรือว่าคุณเป็นคนที่ชอบใช้แรงเยอะๆ ในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างแท้จริงเลยใช้แรงงัดไปเลยนะฮะ คราวนี้เรามาดู bushing หลังบ้าง bushing หลังเนี่ยเบื้องต้นมันจะเริ่มมาที่สีเหลืองในทุกตัวของ Surfeeling bushing สีเหลืองเป็นค่ามาตรฐานเริ่มต้นนะฮะก็คือความแข็ง 90A ถือว่าเป็นความแข็งที่เป็นปกติสามารถเลี้ยวได้ฉับไวเป็นเรื่องปกติครับ คราวนี้ ถ้าเราอยากให้มันแข็งขึ้นทำไม bushing ต้องแข็งขึ้นครับสำหรับ truck หลัง bushing ต้องแข็งขึ้นสำหรับ truck หลัง เพราะว่าถ้าเกิดคุณต้องการ snap ถ้าเกิดคุณต้องการให้ล้อหลังเนี่ยมันฝืนเรามากขึ้น เปลี่ยน bushing หลังเป็นอันนี้ฮะ สีขาว สีขาวมีความแข็งเท่ากับ 95A เพิ่มขึ้นมา 5 แต่อย่าดูถูก 5 นี้นะฮะ 5 นี้มันแข็งขึ้นมาเยอะพอสมควร ลองไปใช้กัน แล้วคุณจะ snap ได้เฟี้ยวขึ้น เหนืออื่นใดเลย ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นประโยชน์คลิปนี้ รบกวนแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดู หรือถ้าเกิดเพื่อนๆของคุณเนี่ยมี Surfeeling เช่นเดียวกันแล้ว เขามีปัญหากับการเล่น ลองซื้อ bushing ไปเปลี่ยนดูฮะ มันอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้ bushing ที่คุณใช้อยู่ และถ้าเกิดคุณต้องการจะซื้อ Surfeeling สามารถติดต่อมาเลยที่ Line Official ของเราทาง Facebook @360art นะครับ 360 ARTZ นะครับ หรือว่าไปที่ Shopee ก็ได้ครับ Shopee ทอทูก้า bkk นะครับ Search ได้เลยครับ Bushing Surfeeling ขึ้นมาเลย หรือว่าจะซื้อ Surfeeling ต่างๆ เราก็มีขายเช่นกัน เพราะเรานำเข้าอย่างจริงจังมหากาพย์มาก แล้วเราจะเจอกัน สวัสดีครับ